แฟนๆสงสัยซุปตาร์คนนี้ไปร้องข้ามกำแพงล่าสุดเจ้าตัวมาเฉลยแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งรายการที่ฮิตและมาแรงมากไม่แผ่วจริงๆ สำหรับรายการ The War Song ร้องข้ามกำแพง ที่นำเหล่าคนดังคนบันเทิงมาร่วมร้องเพลง และสัปดาห์ สิบเก้า พฤษภาคม หลังได้เห็นตัวอย่างรายการ ทำเอาแฟนๆหลายคนจับตาและแอบตื่นเต้นกันไม่น้อย ปรากฏการณ์กรี๊ดแตกสนั่นลั่นสตูดิโอหลายคนเกิดความสงสัยว่านักร้องหลังกำแพงคนนี้จะเป็นหนุ่มแบมแบมก็อตเซเว่นหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้เจ้าตัวเพิ่งบินกลับมาที่เมืองไทย และได้ไปออกหลายรายการ ซึ่ง The War Song อาจเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้ แต่ล่าสุดหนุ่มแบมแบมก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เฉลยสั้นๆว่าไม่ใช่ ห้าห้า แม้เจ้าตัวจะยืนยันชัดเจนแบบนี้แล้ว หลายคนก็ยังไม่ปักใจเชื่อ และเฝ้ารอดูว่าเทปหน้าจะเป็นแบมแบมก็อตเซเว่นจริงหรือไม่